สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ An4I วันนี้ผมจะมาแนะนำทริคสำหรับการสักยังไงไม่ให้เป็นเสี้ยนนะครับ สำหรับน้องๆที่กำลังจะเริ่มหัดสักนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ สักไปแล้วเป็นเสี้ยน มันเกิดจากตัวเครื่องที่ความเร็วช้ามากเกินไป และมือเราเร็วมากเกินไปนะครับ เลยทำให้เกิดเป็นเสี้ยน โอเค ลองคิดถึงภาพการสักมือดูนะครับ ว่า ถ้าสักมือไปแล้วเนี่ย มันจะ เป็น dot ห่างๆ กับ dot ถี่ๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามือเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นมอเตอร์ และมือนี้เป็นมือที่ control เครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่ามือที่เป็นตัวมอเตอร์เนี่ยมันช้าเกินไป และมือเนี่ยลากไปเร็วเกินไป มันจะกลายเป็น dot ห่างๆนะครับ ดูนะครับ <coughs> มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า มือนี้เร็วและมือนี้ช้าลงนะครับ มันจะเป็น dot ที่ติดติดกัน นี่ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการทำงาน เวลาเราทำใช้เครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องช้าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องแรงเกินไปนะครับ แล้วมือเรา control เนี่ยช้าเกินไป มันก็จะเป็นผลเสียได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ตัวเข็มเนี่ยมันจะย้ำอยู่ที่เดิมมากเกินไปสำหรับคนที่ว่ามือช้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดทำให้ผิวหนังเนี่ยอักเสบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตกสะเก็ดหนา หรืออาจจะเป็นคีลอยด์ได้เลยนะครับ และอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดการสักแล้วเป็นเสี้ยนคือเราปล่อยเข็มยาวมากเกินไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราสักออกมาแล้วเป็นเสี้ยนเป็น dot เนี่ยจริงๆมันก็มีงานบางประเภทนะครับที่มันต้องการ dot เสี้ยน เพื่อโชว์ความเป็น texture ของมันนะครับ เช่นงาน mandala หรืองาน geometric งานพวกนี้จะ โชว์ความละเอียดของงานนะครับ น้องๆท่านใดที่ชอบก็ลองกดแชร์ บอกต่อเพื่อนนะครับ กดไลค์ให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้ แล้วผมจะกลับมาทำคลิป อื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม